ผมไม่แน่ใจว่าตัวร่างพระราชบัญญัติขนส่งทางรางซึ่งมีสามร่าง ร่างของคณะรัฐมนตรี ร่างของพรรคเพื่อไทยซึ่ง คุณมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านบอกว่าเป็นร่างที่ทันสมัยที่สุดตอนนี้เพราะร่างของครม.นี่มันเป็นร่างที่เดิมเป็นร่างของครม.เดิมค้างเติ่งมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีร่างของ พรรคประชาชนในเรื่องเดียวกันประเด็นขณะนี้ก็คือว่า จะเอาร่างใดเป็นร่างหลัก ในการที่จะ
อืม
ดำเนินการในขั้นกรรมาธิการวิสามัญ ในการพิจารณาให้ความเห็นชอบหรือไปแก้ไข ในชั้นกรรมาธิการอันนี้ ซึ่งทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขา ไม่เห็นด้วยกับร่าง
ค่ะ
ของพรรคเพื่อไทย เขาจะเอาร่างของครม.
ครม.
มันยังไม่ลงตัวนะ แล้ว ตัวคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยมันจะเข้ามาทำหน้าที่เหมือนกับเป็นคนวางนโยบาย
อืม
สำคัญที่สุดก็คือว่า รางที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย คนอื่นไปใช้ไม่ได้
ค่ะ
ยกเว้นเอ่ออย่างอย่างรางของการรถไฟเงี้ย มันไม่ได้ใช้กันตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า กฎหมายใหม่ มันเปิดช่องให้เอกชนสามารถจะไปลงทุน ให้บริการโดยสารเหมือนกับเราเห็นในกรุงเทพมหานครเนี่ย ก็มีรถเมล์ของขสมก.มีรถตู้
ค่ะ
แล้วก็ยังมีล่าสุดนี่มีรถที่เป็นรถปรับอากาศของบริษัทสมาร์ทบัส
อืม
กับไทยสมายบัสอะไรพวกนี้ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้รายละเอียดนะว่าว่ามันมาอย่างไงแต่ผมพูดให้ฟังว่าการใช้ประโยชน์บนรางเนี่ยอันนี้มันจะอยู่ที่คณะอยู่ที่พระราชบัญญัติขนส่งทางรางอันนั้นก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการพัฒนาพื้นที่รอบๆสถานีรถไฟ
ค่ะ
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นเป็นหลัก แต่อันนี้จะปรับอะไรยังไงก็ต้องดูเราต้องยอมรับว่าว่า ถ้าการขนส่งทางบก ไปไกลมีมอเตอร์เวย์มี rest area มีการเปิดสัมปทานให้เอกชนมาเก็บเงินอะไรต่ออะไรแบบนี้ แต่ในส่วนของที่เกี่ยวกับรางเนี่ยยังก้ำกึ่ง
อืม
นะอันนี้ก็มันก็จะเชื่อมไปอีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของพระราชบัญญัติตั๋วร่วม
ค่ะ
อันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสัมปทานคนละพวกเนี่ยจะทำยังไงให้มันเกิดซื้อบัตรที่เดียวแล้วเข้าไปได้หลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วรัฐบาลยังมีแผนการใหญ่อีกว่า อยากจะทำให้การเก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้า ในกรุงเทพมหานครที่มีอยู่เนี่ยคิดค่าบริการแค่ยี่สิบบาทตลอดสายทุกสายแต่บางสายนี่มันยี่สิบบาทไม่ได้
ค่ะ
เพราะมันก็ติดขัดเรื่องสัมปทานเดิมอาจจะทำยังไง ก็อันนี้อาจจะนำไปสู่ การตั้งกองทุนที่จะชดเชยค่าโดยสารให้ได้ยี่สิบบาทซึ่งอันนั้นก็ต้องไปเกี่ยวข้องอีกหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้การที่คิดไม่ตรงกันแล้วมันขยายวงไปอย่างเงี้ยก็อาจจะมีส่วนที่จะต้องมานั่งคุยกัน
ค่ะ